ในสงครามที่โหดร้ายครั้งหนึ่งซึ่งเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดินที่ห่างไกลและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทหารจำนวนมากล้มตายและทิ้งร่องรอยแห่งความตายไว้ในสนามรบ สถานที่แห่งนี้กลายเป็นที่เล่าขานกันว่า เป็นดินแดนของทหารผี ผู้ซึ่งยังคงวนเวียนและคอยคุ้มกันสนามรบที่พวกเขาเคยต่อสู้อยู่ ตำนานเล่าว่ามีทหารผู้หนึ่งซึ่งถูกยิงเสียชีวิตระหว่างการต่อสู้ แต่เขากลับไม่สามารถจากโลกนี้ไปได้ วิญญาณของเขายังคงอยู่ที่สนามรบด้วยความเชื่อมั่นในหน้าที่และความรักชาติ เขายืนเฝ้าสนามรบนี้ไม่ยอมละทิ้ง แม้เวลาจะผ่านไปหลายปี ทหารผีผู้เคราะห์ร้ายยังคงถือปืนที่เคยใช้ต่อสู้ มือซีเซียวของเขากำแน่นเหมือนพร้อมจะยิงใครก็ตามที่ล่วงล้ำเข้ามาในเขตของเขา คืนหนึ่ง กลุ่มนักสำรวจได้เดินทางมาที่สนามรบแห่งนี้เพื่อศึกษาประวัติศาสตร์ พวกเขาได้ตั้งแคมป์ท่ามกลางหมอกหนาที่คลุมสนามรบ ในขณะที่พวกเขากำลังสนทนากันรอบกองไฟ จู่ๆ ก็มีเสียงแปลกๆ ดังขึ้น เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงของรองเท้าบูทที่เดินเหยียบผ่านดินและหินเก่า นักสำรวจคนหนึ่งสังเกตเห็นเงาร่างของทหารในชุดเครื่องแบบที่ดูเหมือนมาจากยุคเก่ากำลังยืนอยู่ในหมอก เงาร่างนั้นดูซีดและโปร่งแสง ทหารผีคนนั้นถือปืนไว้ในมือเหมือนพร้อมจะเข้าสู่สนามรบอีกครั้ง นักสำรวจต่างตกตะลึงเมื่อเห็นแสงเรืองรองจากดวงตาของเขา มันเป็นแสงที่เย็นชาและว่างเปล่า เหมือนเขาถูกคำสาปให้คงอยู่ในสนามรบนี้ตลอดไป ทหารผีเริ่มเดินเข้ามาใกล้ เสียงฝีเท้าของเขาดังก้องไปในหมอก นักสำรวจคนหนึ่งพยายามจะทักทาย แต่เสียงของเขากลับสะท้อนออกไปในความว่างเปล่า เมื่อทหารผีเข้ามาใกล้มากขึ้น พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงนั้นเป็นคำพูดที่ฟังไม่ออกแต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด ราวกับเขากำลังเล่าเรื่องราวของการต่อสู้และความสูญเสีย นักสำรวจรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความโศกเศร้าที่ปกคลุมรอบตัว ทันใดนั้น ทหารผีหยุดเดิน เขายกปืนขึ้นเหมือนเตรียมจะยิง แต่ก่อนที่กระสุนจะถูกปล่อยออกมา เขาก็หายตัวไปในหมอกทิ้งไว้เพียงความเงียบที่หนาวเหน็บ นักสำรวจเหล่านั้นรีบเก็บข้าวของและออกจากสนามรบในทันที โดยสาบานว่าจะไม่กลับมาที่นี่อีก